เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับบ้านสภาพดีพร้อมอยู่ได้เลยครับ บ้านติดถนนนะครับ มี2ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องรับแขกครับแล้วก็มีห้องเก็บเสื้อผ้าแยกด้วยครับมีโรงจอดรถภายในกำลังปรับปรุงให้ใหม่ครับเจ้าของกำลังปรับปรุงให้ใหม่พร้อมอยู่ได้เลย มีห้องรับแขกด้วยนะครับ ห้องน้ำสวยสะอาดแล้วเรียบร้อยสวยงาม มีพัดลมดูดควันให้ด้วยปูกระเบื้องยันฝ้าเลยครับ สวยสภาพดีพื้นที่กว้างอยู่นะครับ แปลงนี้อยู่อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมในราคาเพียง 1,800,000 บาทเท่านั้นเอง ท่านใดกำลังมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่สามารถติดต่อเจ้าของได้เลยครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ข่าวเพิ่มเติมได้เลยนัดดูที่ดูบ้านสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สายตรงเข้าไปได้นะครับ อยู่ในอำเภอเมืองครับไม่เปี่ยวไม่กันดารใกล้แหล่งอำนวยความสะดวก มีโฉนดพร้อมโอน 1,800,000 บาทนะครับ ห่างจากโรงพยาบาลนครพนมแค่100 เมตรเท่านั้นเอง พื้นที่กว้างอยู่นะครับแต่ ทางผู้ขายไม่ได้แจ้งไว้นะครับว่าพื้นที่เท่าไหร่สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อกันโดยตรงได้เลยครับเราเป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ